ทำอย่างไรดีในสถานการณ์ปัจจุบันกับโควิด -19 นะครับในฐานะมนุษย์เงินเดือนนั่นเองนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับน้องๆว่าโควิด -19 นะครับใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับแล้วทำให้การงานเราเนี่ยมีผลกระทบมากๆเลยนะครับหลายๆคนนะครับโดน lay off หลายๆคนโดนลดเงินเดือนนะครับหลายๆคนเนี่ยโดนบริษัทปิดตัวไปนะครับก็ต้องหางานใหม่แล้วก็หรือหาอาชีพเสริมนั่นเองนะครับพี่เบนขอสรุป 3 บทเรียนนะครับจากสถานการณ์โควิด -19 กับมนุษย์เงินเดือนนะครับที่พี่เบนมองนะครับแล้วอยากจะแชร์กับทุกคนนะครับโดยบทเรียนแรกนะนั่นก็คือการมีเงินหลายช่องทางนะครับจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนั่นเองนะครับในฐานะมนุษย์เงินเดือนนะครับเราก็จะมีงานประจำ1งานใช่ไหมครับน้องๆดังนั้นงานประจำนะครับก็ทำให้เราได้งานได้เงินอยู่แล้วนะครับดังนั้นเงินตรงนี้นะครับก็เป็นเงินที่เลี้ยงเราอยู่เนี่ยนะแต่สุดท้ายนะครับถ้าสถานการณ์โควิดมานะครับแล้วเราส่งผลกระทบเนี่ยเงินตรงนี้นะครับอาจจะไม่เพียงพอแล้วใช่ไหมครับดังนั้นการมีเงินหลายช่องทางมีอาชีพที่2อาชีพที่3เป็นอาชีพเสริมนะครับก็จะทำให้เรามีเงินหลายช่องทางในการเลี้ยงดูเรานะครับในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับมาช่องทางแรกนะครับช่องทางแรกคือเงินประจำนะก็อย่าลืมเก็บเงินนะครับอดออมนะครับเก็บแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์มาเลยนะครับในการลงทุนในการเก็บออมในบัญชีนะครับได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่อย่างไรนะครับตรงนี้ทำการบ้านไว้นะครับส่วนรายได้ช่อง2ช่อง3นะครับสำหรับพี่เบนนะครับขอให้ทุกคนนะมีไฟสู้นิดนึงนะครับช่วงนี้นะครับอย่าเพิ่งหมดแรงกันก่อนนะครับอาจจะลองหางานเสริมดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนนะครับอาจจะเล่นหุ้นนะครับหรือว่าอาจจะทำการสอนออนไลน์คอร์สออนไลน์นะครับหรืออาจจะทำการส่งของ Delivery นะครับการเปิดธุรกิจแฟรนไชส์นะครับได้หมดเลยนะครับแต่ขอให้ทำในสิ่งที่ตนเองถนัดนะครับทบทวนตัวเองนะว่าเราอยากทำอะไรเราชอบอะไรใครชอบถ่ายรูปก็สามารถถ่ายรูปเป็น stock photo แล้วก็ขายได้ก็มีนะครับหรืออาจจะเอางานหลักของตัวเองนะครับแบ่งเวลามาทำเป็นงานเสริมด้วยก็ได้นะครับในการรับฟรีแลนซ์นั่นเองนะดังนั้นทบทวนตัวเองนิดนึงนะครับว่าเราถนัดอะไรนะครับแล้วก็แตกออกมาเป็นงาน2กับงาน3นะครับขอให้ทุกคนมีช่องทางหลายช่องทางนะครับจะได้ไม่เครียดครับบทเรียนที่2นะครับในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะครับคือสุขภาพนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ดูแลสุขภาพกันอยู่แล้วแหละแต่ไม่คิดว่ามันจะใกล้ตัวขนาดนี้นะครับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดมานะครับคนที่ร่างกายแข็งแรงนะครับก็จะได้เปรียบนะครับร่างกายแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับดังนั้นสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับจะต้องมีการวางแผนนะครับในการออกกำลังกายดังนั้นใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนพนักงานประจำนะครับอย่าลืมวางแผนการออกกำลังกายที่ชัดเจนนะครับตอนนี้ออกกำลังกายที่ฟิตเนสหรือที่สวนสาธารณะไม่ได้นะครับก็อย่าลืมออกกำลังกายที่บ้านออนไลน์ดูคลิป YouTube นะครับหาดัมเบลหาเสื่อปูนะครับออกกำลังกายได้เลยนะครับดังนั้นหลังจากโควิดที่มันดีขึ้นทุกคนฉีดวัคซีนแล้วพี่เบนก็แนะนำนะครับให้ทุกคนวางแผนการออกกำลังกายสุขภาพดีภูมิคุ้มกันดีนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับและบทเรียนที่3นะครับสำหรับพี่เบนนะครับคือเลือกบริษัททำงานที่เราสามารถปรับตัวได้นั่นเองนะครับเมื่อก่อนนะก่อนสถานการณ์โควิด -19 นะครับทุกคนอาจจะเลือกบริษัททำงานที่ เราอยากได้เงินเดือนสูงสุดนะครับเราอยากทำงานบริษัทต่างชาติ อาจจะเป็นแนวสตาร์ทอัพความมั่นคงก็ไม่รู้ว่าบริษัทจะปิดตัวเมื่อไหร่เราโอเคใช่ไหมครับแต่เมื่อสถานการณ์โควิดมานะหลายๆคนนะครับมีภาพ mindset ในการเลือกบริษัททำงานที่เปลี่ยนไปนะครับทุกคนอยากทำงานบริษัทที่มีสวัสดิการที่ดีโดยเฉพาะสวัสดิการทางด้านสุขภาพนะครับมีประกันสุขภาพแผนสุขภาพสุขภาพที่ชัดเจนนะครับมีโบนัสที่การันตีนะครับแล้วก็บริษัทไม่ได้มีปลดใครออกเลยนะครับยังช่วยเงินเดือนพนักงานในยุคปัจจุบันนี้นะครับดังนั้นนะครับสำหรับพี่เบนนะครับการเลือกบริษัททำงานนะครับตอบโจทย์กับสถานการณ์เศรษฐกิจก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเงินเดือนนะครับที่สูงอาจจะไม่ใช่โจทย์ที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้นะครับแต่เป็นบริษัทที่ดูแลพนักงานดีต่างหากที่อาจจะเป็นโจทย์ที่ดีในสถานการณ์ช่วงนี้นั่นเองนะครับก็ลองทำการบ้านดูนะครับว่าเราต้องการแบบไหนนะครับแล้วก็เลือกบริษัทที่เราสามารถปรับตัวตามสถานการณ์ของตัวเองได้นะครับว่าเราอยากทำงานแบบไหนนั่นเองนะครับ